สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบรีมิกซ์ จะกระชากวัยรุ่นให้เป็นผู้ใหญ่หรือจะกระชากผู้ใหญ่ให้เป็นวัยรุ่นนะ สรุปเรายังไง
เอาไปรุ่นค่ะ
เอาวัยรุ่นวัยรุ่นเหลือน้อยเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหลือก็
ไม่มาก
ใกล้แล้วใกล้ละใกล้ละ
60 บวก
ใกล้เจ็ดละ
60บวก
อืม
อ่ะดึงผมคันก่อนประเดิมเอาเลิกเอาใจ
อื
ผมคันผมที่มันไม่ตรงอ่ะเขาเรียกผมคันหยิก
ม ค่ะ ผมผิด
ครับ ก็ เราจะยกทุยก่อนนะดับแรก
อันนี้เส้นใหญ่เส้นเล็ก
กลางๆครับ ยกขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปเลยตัด ยกขึ้นไปเลยตัดเลย90องศา เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบ เบื่อแล้วของเดิม ยก90องศาตัดเลย ค่อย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  ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงยกเลย90องศานะ เดี๋ยวจะขึ้นไป ถ้าเรายก45มันไม่ทุยอ่ะมันจะ ทุยต่ำไป อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน จัดให้ ยกขึ้นมาเลย90องศาให้หมดเลยนะ90องศา ยกขึ้นมา ยก90เลย ยก90ตัด มันจะได้หัวทุย มาดูด้านข้าง ด้านข้างตัดลงมาเลย ประมาณไหน ตัดประมาณสัก ต่ำกว่าติ่งหูนิดนึง ยกขึ้นมาเลย ตัดเลย90องศา เชื่อมกันด้านหลัง layer เสร็จแล้วก็อะไร เก็บรายละเอียด ดูลงหมดเลย ตัดโป๊ะ โป๊ะ ตัดไปเลย เก็บรายละเอียด ผมมัน หลุด ผมมันงอ
มันหยิก
ผมมันหยิก ตัดทิ้ง ยกมาเลย ข้างๆยกมาสี่ข้างสาแล้วตัด ตัด
บอกว่าแม่
ตัด
อ้าวเข้ามาแล้วเหรอ
สีลงมาตัด สี่ข้างสารตัดเลย ก็คือเราต้องการจะให้ด้านขวายาวนะ เราเลือกแสกตามแสกลูกค้านะ ลูกค้าเป๋มาขวาใช่ไหม ฝั่งขวาก็เลยต้องเลือกยาวนะ ให้มันเข้าทรง ข้างหน้าก็บีลากลงมาเลย ตัด ประมาณปลายจมูกไม่ถามลูกค้าสักคำ ก็ตัดเลย บีลงมาเลย บีลงมา ทีนี้เราก็เสยมาหลังบ้านนะ เสยมา
อุ้ยสวยนะ
หวีเสยมายก90องศานะ ขึ้นมาเลย หวีโน้มมาข้างหลังนิดนึงตัดพลอยทับทิ้งนิดเดียว ไล่ปลายผมออก อุณหภูมิความร้อนประมาณไหนนะครับเราจะได้ หลบหลีกช่วยลูกค้าด้วยนะครับ ที่เรามาเก็บรายละเอียดนะ เราได้รูปทรงแล้วใช่ไหมแต่ว่ารายละเอียดมันไม่เนียบมันไม่หวานก็ยังกระด้างอยู่ยังฟูอยู่ นี่เราก็มาอะไร เนี่ยท้ายทอยมันเกิดความอะไร มันเกิดความหนาใช่ไหม หนาแล้วก็อะไรสับ ฟันปลาสับเลยเนี่ยใช่ ให้มันบางด้วย ชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งมันหนาเนี่ยแล้วก็ดิฟสับไปก็ระวังหูลูกค้าด้วยเอานิ้วโป้งซ้ายบังหูลูกค้าไว้ กดหูไปข้างหน้า สับให้บาง สับให้บาง ผมลูกค้าย้อนเลย ตัดเป็นย้อนๆนี่แหละ เอาให้บาง สับสับ สับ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  ที่เราก็อะไรตัดปลายทิ้ง ให้ปลายมันสั้นขึ้นมา ถ้ายาวมันชี้ ผมย้อน
หมายถึงมันเป็นสิ่งเหรอคะ
มันย้อนหมายความมันงอตัวมันงอออกชี้มาเหมือนกันศาสตร์นะครับ ด้านหลังนะ
ค่ะ
มันทำให้ ผมข้างหลังอะ
กระตุก
กระดกมันงอนชี้โบชี้เดมั่วซั่วไปอะ
อืม
ช่างก็เลยต้องลดเนื้อผมลดความกระเดิดลดความชี้ด้วยการไปตัดที่โคนนะครับใกล้ๆต้นคอ
ค่ะ
ออกนิดหน่อยนะบางส่วนนะ เพื่อลดอาการเป็นการแก้อาการนะครับ ตกแต่ง หาวิธีแก้ไขให้มันดีให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้มันสวย
แล้วมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากธรรมชาติครับ
เป็นลักษณะผมของเรา
ใช่ครับ ผมของเราที่มันไม่ค่อย ได้ดังใจอ่ะ ตอนนี้ก็ สไลด์ออกนะให้มันบางหน่อย มันมีสั้นมียาว back scissor เข้าไป stroke cut ด้วย แต่อย่าสไลด์บางมากเดี๋ยวดูหูโผล่อีก stroke เข้าไป รู้สึกเบายังรู้สึกเบาขึ้นไหม
เบาแล้วค่ะ
เบาแล้วเห็นรูปทรงไหมรูปทรงอยู่วัยรุ่นไหม
ค่ะ ได้ละ รุ่มขึ้นเยอะค่ะ
รุ่นนิดเดียว ผมหัวลงนิดนึงนะครับแล้วก็พลอย เนื้อผมบอก ตรงไหนที่มันกระเดิดแล้วก็ตัดออก ลดออก ตัดพอยต์ อันนี้ก็สไลด์ออกนิดนึง เนี่ยไม่ต้องใดก็สวย ที่ เอาไว้รุ่นต้องเดินมาถามว่าทรงอะไรครับคุณแม่ตัดทรงอะไรอ่ะ ก็บอกว่าทรงคุณแม่แห่งชาติไง ซึ่งวันที่11สิงหานะ
ไกลละ
ช่างใหญ่ก็จะไปตัดผม คัด free hair ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะ
อืม
ใครจะไปตัดก็ไปที่ ห้างรอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยานะ มีนายกเมืองพัทยานะครับ เป็นประธานในพิธีนะ ไม่ธรรมดานะครั้งแรกของสมาคม ไทยบาร์เบอร์เสริมสวยภาคตะวันออกนะ ช่างเป็นร้อยเลย
สี่
ตัดฟรีด้วย ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะ ขอบคุณห้างรอยัลการ์เด้นพัทยาผู้บริหาร ห้างที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ ขอบคุณนายกเมืองพัทยานะ ชื่อว่าท่านพิเชษฐ์ จำนามสกุลไม่ได้ครับ ไม่กล้าพูดกลัวผิด <laughs> ก็เลยไม่พูดดีกว่าจำได้แต่ชื่อท่านนะ ก็ขอบคุณท่านมากๆที่ ท่านให้ความอนุเคราะห์มาเป็นประธานในพิธีนะ จิตอาสาอยากจะไปร่วมงานจิตอาสาช่างตัดผมนะ ที่อยู่ภาคตะวันออกทั้ง7จังหวัดและก็ทั่วประเทศ อยากจะไปทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมนาถชนนีพันปีหลวง นะ งานยิ่งใหญ่นะไม่ใช่งานธรรมดานะ ช่างใหญ่ไปประชุมหลายรอบแล้ว เฉพาะที่ลงทะเบียนมาทางออนไลน์นี่ก็11ท่านแล้วนะ ช่างตัดผมจิตอาสานะครับแล้วก็ ที่เราประชุมแล้วประเมินก็ประมาณ ไม่เกิน100ท่านนะช่างตัดผมจิตอาสาทั้งบาร์เบอร์และเสริมสวยนะ ถือว่างานยิ่งใหญ่นะ
แล้วสถานที่พร้อมเหรอคะ
พร้อมครับ จอดรถได้เป็นพันคันอ่ะ ห้างที่มีเครื่องบินสีแดงวิ่งโหม่งห้างครับหน้าห้างนะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ห้างนี้ก็หันหน้าเข้าชายหาดด้วย ที่ เมืองพัทยาเนี่ย
ไปเที่ยวด้วยได้ตัดผมฟรีด้วย
ได้ทุกอย่างครับดูเอาดูทรงของตัวเองก่อนว่าดูจะรอดไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นทรงผมไหม
เห็นค่ะ
เห็นความทุยไม่ถึงไหนนะความทุยเนี่ย
เห็นค่ะความคุย
ถึงไหน
ถึงกลางศีรษะ
ถึงนู่นอ่ะวัดภาษี
โอ้
<laughs> ดูทรงผมดูทรงผมก่อนดูเห็นไหมเหลือบๆดู นี่ข้างซ้ายจะสั้นหน่อย แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะปิดหูทัดหูได้ สบายบือ ส่วนด้านขวาก็จะ ยาวหน่อยเทหน้านิดหน่อย เนี่ยอยู่ในอยู่
ไม่ใช่ว่าตัดไม่เท่ากันนะตั้งใจให้มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับที่เข้าใจช่างใหญ่
<laughs>
เราตกลงกันแล้ว
สวยแล้วค่ะ
<laughs> เราตกลงกับลูกค้าแล้วว่าเราจะตัดตรงนี้ มันชื่อว่าทรงอะไร
ทรงวัยรุ่นค่ะ
บ๊อบรีมิก
บ๊อบรีมิก
วัยรุ่นยุคไหน
ยุค90ป่ะ
ยุค 09 ยุคปัจจุบัน
ยุคปัจจุบัน
<laughs> แบบเนี้ยง่ายๆนะไปทำเอานะช่างใหญ่ก็สอน แทบทุกวันเลยไอ้ทรงเนี่ยทรงบ๊อบรีมิกง่ายๆนะ ตายกโคนเยอะๆหน่อย ตายกโคนหน่อย ก็ไม่ต้องไปได เอาเป็นเอาตายมากกระไดให้มันเข้าทรง เข้ารูปเข้าทรง หลังทุยๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าข้างหลังไม่อยากจะยาวก็ไถสั้นไปเลยก็ได้ อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะเราจะเพิ่งไถตามมาก่อน ว่าลูกค้ากล้าหรือเปล่า กล้าไหมกล้าไม่กล้า
ดูมันชี้นะกล้าค่ะ
ไถทิ้งไปข้างล่าง แต่ช่างใหญ่ใจ ลูกค้ากล้าจน ช่างใหญ่ต้องกลัว คือถ้าตัดสั้นมากก็ไม่สวยอีก <laughs> ต้องเก็บไว้ <laughs> ถ้าเก็บไว้ตามใจลูกค้าแค่ยุเฉย ยุแล้วลูกค้าจะเอาด้วย
ไว้ใจ
มันสั้นไป มันไม่สวย มันจะเตลิดแล้วก็เลยต้องเบรกไว้
ไปดูมันชี้ไหม
ไม่ นิดนึงนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวให้ดู เนี่ย มันก็แค่เนี้ยเห็นไหมเนี่ย ก็พอรับได้อยู่ถ้าเราตัดสั้นไปมันสั้นเกินไป
จะไม่หวานเหรอ
มันจะกระด้างไง ก็เลยต้องเบรกไว้ไม่ตามใจลูกค้า ท่านนักเรียนช่างหรือว่า ช่างตัดผมจิตอาสานะ อยากจะ ลงทะเบียนเพื่อไปตัดผม ฟรีวันแม่นะ ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะวันที่11สิงหาวันจันทร์ที่11สิงหา2568นะลงทะเบียนได้ที่ @LINE @TBA2 นะ หรือโทรหาช่างใหญ่ก็ได้ 0847055722 และ 0925302487 นะ ถ้าอยากจะจองคิวตัดผมก็โทรเบอร์นี้แหละ มีแต่หลายเรื่องมีแต่งาน
หนูจองคิวตัดผมก็ได้
ก็เบอร์นี้ นะครับ
เบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลย แต่ว่าถ้าจะจองคิวออนไลน์ก็ไปที่ LINE แอดที่ร้านนะ at sign นำหน้า KASEM อ่านว่าเกษมนะ คนละไลน์นะ แต่ช่างใหญ่ก็เป็นแอดมินทุกกลุ่มนะ
แล้วเลือกช่างได้ไหมคะ
ได้สิครับ
อืม
ที่ไหนอะ
ทำไมเลิศจังเลยที่ตัดฟรี
ที่นี่ใช่ไหม ก็ไปเลือกเลยไปชอบคนไหนก็ไปเลือกไปรอยืนเอาตัดเลย
เออ
ไปชี้เลยเหมือนซื้อปิ้งไก่ครับลูกค้า
เออเลือกได้เลยชอบ
อยากจะกินน่องเล็กน่องใหญ่กินแห้งกินกรอบนอกนุ่มใน
เราต้องไปชอบช่าง
ใช่ไปชอบช่างไปยืนเลือกกันเลยจิ้มเลย
ใช่
อยู่ที่ว่าช่างท่านไหนเขาว่างก็ตัดเลย นะแล้วมีเพลงให้ฟังด้วยนะ
<laughs>
ก็ขอบคุณสมาคม คนอีสานที่ส่งโปงลางชุดใหญ่มาตีโป้งโป้งเป้งเพื่อปรับเผยแพร่วัฒนธรรมให้กับ
โอ้
คนอีสานเลยเห็นไหมงานใหญ่ไหม
แล้วช่างจะไม่เซิงไปด้วยหรอคะ
ไม่เราช่างใหญ่มีอาจารย์ตั้มปัตตะก้านะ ปล่อยซิงเกิลใหม่นะครับชวนน้องมาซอยนะ เป็นเพลงตัดผมนะครับ
อ๋อ อืม
ช่างใหญ่ก็มีเพลงของช่างใหญ่เหมือนกันนะจะฟังไหมล่ะ
โอ้ย ได้ถ้าอยากจัดก็จัดมา
<laughs> หัวเราะ มีหลายรูปแบบนะ สักหน่อยไม่ไหวไหม ตัดผมครับตัดผม ทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ผมเป็นคนกระจอกผมเป็นคนบ้านนอกผมจะร้องได้ซ้อมมา2 เดือน ทำหลายอาชีพ ถ้าเราเป็นนักร้องเดี๋ยวดังไปอีก เดี๋ยวเหนื่อย ผมใส่สเปรย์ใส่แว็กได้ไหมทรงผมเนี่ย หรือชอบแห้ง
ไม่ชอบแห้งๆอย่างนี้นะ
ๆไม่ชอบกินน้ำอ่ะ
มันนิดนึงก็ได้แต่อย่าแข็งแบบผู้ใหญ่
อยากจะวัยรุ่นอย่างเดียวเลย โอ้
เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแข็งๆชอบธรรมชาติไง
โอเคโอเคโอเค งั้นใส่แว่นนิดนึงแล้วกัน
ขอให้มันอยู่ทรงไม่ชี้
จ้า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  ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ สอนตัดผมลง YouTube สอนทุกวัน ชื่อแว็กครับปอมเมดครับจัดทรงดึงให้ผมที่มันชี้ให้มันแนบคอ จากที่มันชี้มาให้มันแนบคอลงมา
อืม อืม
แนบแนบแนบ ข้างหลังก็ดันครับ กำให้มันโคนมันยกขึ้นมา ให้มันยุ่งยุ่งเป็นวัยรุ่น ยุ่ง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  จะถอนตัวจากเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็พอ <laughs> พอเหรอ
มันยุ่งมันยุ่ง
มันยุ่งมันยุ่ง ชื่อทรงบ๊อบรีมิก พยายามออกแบบให้เข้ากับใบหน้าลูกค้าแค่นั้นเองส่วนความยาวความทุย ไปลดหลั่นไปเพิ่มเอาไปคุยลูกค้าไปออกแบบเอานะช่างใหญ่ออกแบบกลางอากาศให้ทุกคนได้เห็นนะ ออกแบบกลางอากาศไม่ต้องพูดกันเยอะเลย เนื่องจากลูกค้าเชื่อมั่นแสดงว่าดู YouTube มาใครดู ลูกค้าดูเพื่อนดู
เพื่อนดูพี่สะใภ้ดู
อ๋อครับ เป็นคนเชื่อคนง่ายเหรอครับ
ใช่ ไว้ใจไง
ไว้ใจ <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะ เลิกพอแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย